สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมูก้อนทอดนะคะ เครื่องปรุงก็ตามนี้เลยค่ะ หมูบด สามเกลอ มีรากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาล น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว แล้วก็ขยำให้เข้ากันค่ะ ขยำนานนิดนึงนะคะ ให้เครื่องปรุงมันเข้ากับเนื้อหมูบดค่ะ เราจะขยำเข้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พอได้ที่แล้วเราจะหมักไว้สักพักหนึ่งนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วพอเราจะทอดค่อยปั้นเป็นก้อนลงทอดเลยนะคะ
ใหญ่เวอร์ อ้าวพี่คิดไม่ถ่ายตอนปั้นเหรอ
อ่ะมันเห็นหมู
อย่าวีนกันในกล้อง
สมมติว่า
ไม่เนียนตรงที่มึงเนี่ยปุ๊บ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 เอาไหนเมื่อกี้ป้านไง
เราเร็วเราเร็ว เรา professional ตอนนี้ไม่ละ <laughs> ไซส์ก็ตามใจนะคะ ใหญ่บ้างเล็กบ้าง
เอามือเข้าไปแบบใกล้ๆกระทะนิดนึงเออโมซิสเออแค่นั้นแหละ เลิศ นู้มันแบนเหมือนนมคนทำเลย
อุ้ย
อุ๊ยมันเข้ากล้อง
แล้วเขากล้องด้วยนะ เขารู้หมดเลยว่าใครทำอ่ะ
มันบูลลี่ค่ะอันนี้นะคะ
เขาปิดเสียง
เป็นการ body as shame นะคะ
อย่า เชื่อ เคยตัดมาก่อนมันต้องปิดเสียง
ถ้าทำนูนมันจะไม่สุกนะคะเพราะฉะนั้น นมแบนดีที่สุด
เร็วค่ะเร็วค่ะ
นมแบน ไม่มีที่ลง